วันนี้พาสาวชัยภูมิเที่ยวเด้อ
ทรงผิว จริงหรือเปล่าคะ ว้าว ดูกับต้นเลย สวนศรีนครเขียน
สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ ถือน้ำดำคนละถุงละถุง
โชว์
ดำดำซาเสียได้
<laughs> จะได้ไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ
อารมณ์ก่อน
<laughs> เขาลม
ลมกลางแดด
ร่มรื่นดีเนาะ
เออของเราฉลาดนะตะกี้ล่มๆเราไม่เดิน
เออทำไมเราไม่เดินมานี่
เราเดินตากแดดมา เออ ได้วิตามิน
ทั้งย่านดำด้วยเจ้
ไอออนกับพี่วีไงพาไปโน่น เราก็เลยไปโน่น
อืม
โอ้ยขาดไอ้แป้งลืมชวนไอ้แป้งมาเที่ยว
แฟนไปไหน
นอน
นอนอยู่ห้องมันเลยเหรอ
<laughs> ใช่ ป่าสวยๆ ไปเลี้ยว ขวา นู่นเราไปนั่งศาลาตรงนู้นไหม ศาลา ที่ตรงที่ให้อาหารปลาได้นะ
แถวนี้ก็หาให้ได้ จะเดินไปนู่นเหรอไกลนะ
ก็ไกลได้ไปนั่งศาลาไง สวยๆ
อืม เดินไหวเปล่า
ไหวออกกำลังกาย
ตรงนี้เขาก็ให้ได้นะ
ได้เหมือนกันแต่ไปนั่งนู่นมันสบายกว่าไง
ร้านนู้นมันจะแดดนะ
หืม
แดดนะแดดนู้นน่ะ
ไม่แดดหรอกไปเถอะ
เอาแล้วแต่
เฮียขี่ข้านเดินระบัดนี่
อืม
โอ้โหฝนมันตกเนี่ย
อืมอืม
อากาศเลยดีดี เขียว ต้นไม้เขียวเขียว นกร้องกระจงกระแจง นกร้องทักพี่วีตลอดทางเลยนะ
โอ้โหสวยจังเลย
เนาะบรรยากาศดีเนาะ
บรรยากาศดีดี
อย่างกว้างเด้อพี่วีกว้างคักนู่นยาวไปนู่นน่ะ
ถึงไหน
โอ้ยเดินไปได้ทั่วทีปทั่วแดนเลย
เหรอ
นู่นน่ะอ้อมไปพูนไปหอดถึงพูน
เดินได้เราจุดมงคล นี่ไงเขาให้ปลากันตรงนี้
เนาะ
ฮะ
ได้ตรงนี้ก็ได้
สวนเพื่อสุขภาพ วันนี้วันว่างวันว่าง ก่อนที่จะไปลุยงานหนักๆ กาญจนบุรี <laughs> เดินชิวๆในสวนซะก่อน
ลุยมา
<laughs> ก่อน
3-4 วันแล้วใช่ไหม
<laughs> โอ้โห ไปการก็เป็นอาทิตย์เลยล่ะค่ะ
พัก1 วันเดี๋ยวไปการอีก
อันนั้นเขาเรียกอะไร บำบัดน้ำเหรอหรืออะไร ฮะ นู่นน่ะเขาเรียกอะไร บำบัดน้ำเหรอ ทำน้ำให้สะอาดเหรอหรืออะไร
ใช่
เอาน้ำขึ้นมารับออกซิเจน
กังหันน้ำ
อ๋อ น้ำขึ้นมารับออกซิเจน
เยี่ยน
วิ่งเช้าเช้าเย็นเย็นๆนี่ดีเนาะ สวนเขียวๆ พลังงานธรรมชาติ อากาศดีๆ <laughs> จริงๆแล้วไม่ต้องวิ่งเลยอ่ะ แค่เดินก็ออกกำลังกายแล้ว
เดินรอบนี้ครับ
เดินรอบนี้ก็ออกกำลังกาย
รอบนี้ก็เหนื่อยแล้ว
อันนี้น้ำหมุนหมุนหมุน น้ำหมุนนะคะ
เป็นหลังน้ำ
บำบัดน้ำ เนี่ยตามซอกตามซอยซ้ายขวานะพี่วีเขาไปเที่ยวได้หมดเลยนะตามป่าน่ะเขาเรียกอะไรนะป่าเลยนะ ป่ากงกลางเหรอหรือป่าอะไร
ป่าโกกาป่าจาก
ป่าจาก ป่าจากเนาะ
ป่าชายเลน
ไปเราแวะตรงนี้ก่อนครั้งแรก <laughs> แวะนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินไป
ศาลานี้ใช่ไหม
เนี่ยงู
ต่อ
งูนะงูขับไปแล้ว
ฮะ อะไรงูเหรอ
งู
อ๋องู
เอาบ่แม่นงูอันปูเห็นก็
ตัวอย่าง โอ้ตัวเงินตัวทอง <laughs> ไปอย่าไปแนมมัน
ตัวทอง
งูตัวนั้น
เออ อ๋อหมูหมู
อ๋อ
อย่าไปหาแนมมันได้ตัวนี้ <laughs> ถึงศาลาแล้วขอนั่งก่อนนะจ๊ะ
เขาก็ให้ลง
โอ้ยบรรยากาศดี
สวยมาก
นึกว่าจะไม่มีคนนะเนี่ยวันธรรมดา คนก็มีเยอะเหมือนกันนะเนาะฝั่งนู้นนะ
นี่เดี๋ยวเย็นๆก็มี
วัยรุ่นก็เยอะ
คนเขาก็มาวิ่งมา